สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าเราควรจะหาคนเก่งที่สุด หรือคนที่เหมาะสมกับเราที่สุดในการที่จะเข้ามาทำงานกับองค์กรของเรา หลายคนยังคงตั้งข้อสงสัยกันอยู่เยอะนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการสรรหาคัดเลือกพนักงานเข้ามาทำงานว่าเราควรจะหาพนักงานในลักษณะแบบไหนดี มันก็ถูกแยกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ บางกลุ่มที่เคยพูดคุยด้วย เขาก็บอกว่าเอาคนเก่งสิ คนที่เรียนดีๆ ถ้าโดยเฉพาะเป็นเด็กจบใหม่เนี่ยนะ ดูจากเกรดเลย ถ้าเกรดใครดีเนี่ยผลงานก็น่าจะดีด้วย เพราะเขามีความรับผิดชอบในการเรียนไง ดังนั้นถ้าเขามาทำงาน เขาก็น่าจะมีความรับผิดชอบในงานนะบางคนก็บอกว่าลองพิจารณาจากประสบการณ์ทำงานของเขาก็ได้ ถ้าเขาเคยทำงานในลักษณะเดียวกันกับที่เรากำลังจะรับมาก่อนเนี่ย แล้วก็มีผลงานที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ดี ก็น่าจะรับเอาไว้ทำงานนะ เพราะอะไร เพราะว่าผลงานเขาดี เขาน่าจะเป็นคนที่เก่ง แล้วก็สร้างงานให้กับเราได้ บางคนก็บอกให้ทดสอบฝีมือการทำงานก่อนเลยนะ อันนี้ซึ่งจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ว่าโอเคเทสในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ กรณีที่งานนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการใช้สิ่งเหล่านี้นะครับ ว่าเขามีความสามารถในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหนนะบางคนก็บอกอย่าลืมด้วยนะ เขาเคยผ่านงานที่เรียกว่ามีสายการผลิตคล้ายๆกับเราหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าโอ้ถ้าเป็น talent มาจากที่อื่นเนี่ยรับไว้เลย ไม่ต้องกังวล เพราะว่า talent ของคนอื่นก็น่าจะมาเป็น talent ของเราได้ เหตุผล ดังกล่าวที่เล่าให้ฟังข้างต้นนะครับ สังเกตไหมฮะว่าถ้าเราฟังจบเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ชัดเลยก็คือเราพิจารณาจากผลงาน จากความเก่ง จากความรู้จากประสบการณ์ของผู้สมัครเป็นหลักเลย ซึ่งเอาเข้าจริงๆก็ไม่ได้ผิด ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะพิจารณาอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ มันเป็นประเด็นหลักเลยครับ หลายๆแห่งที่เขามีการทำ job description เอาไว้เนี่ย สิ่งที่เขียนอยู่ใน JD ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละฮะว่าคุณสมบัติของคนที่เหมาะจะทำงานนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สังเกตสิฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่อง การศึกษาถูกไหมฮะ ประสบการณ์ รวมถึงทักษะความสามารถพิเศษอื่นๆที่เหมาะสม ดังนั้นตัว JD เนี่ยมันค่อนข้างจะมีแนวโน้มให้เราพิจารณาในเรื่องของคนที่เหมาะสมกับงาน โดยอาศัยทักษะความรู้ต่างๆนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งในยุคนี้ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือเรื่องของทัศนคติของคนคนนั้น เรื่องของพฤติกรรม การแสดงออกมุมมองความคิดของผู้สมัครคนนั้นๆนะครับ ว่าเขาเหมาะสมกับ องค์กรของเราหรือเปล่า หลายคนก็จะมีการเทียบเคียงวัฒนธรรมองค์กร core value ถูกไหมฮะ กับเรื่องของ core behavior หรือ พฤติกรรมหลักของพนักงานแต่ละคน บางแห่งก็มีการใช้แบบทดสอบต่างๆนานามากมายเพื่อจะพิจารณาเรื่องของทัศนคติเรื่องของความคิดความอ่าน perception นะฮะการที่จะ มีพฤติกรรมหลักของพนักงานคนนี้จะแสดงออกอย่างไรถ้าเกิดสถานการณ์ต่างๆเพื่อจะตรวจสอบดูว่าพนักงานคนนี้เขามีค่านิยมส่วนตัวกับค่านิยมขององค์กรเนี่ยไปในทางเดียวกันไหมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ผมกลับมองว่ามีความสำคัญมากกว่าทักษะความรู้หรือประสบการณ์ที่มันตรงกับงานซะอีก ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังคิดแบบเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยบางคน เรียนจบมาเรียนเก่งจริงๆนะฮะเด็กบางคนเรียนเกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทองแต่เข้ามาทำงานแล้วเนี่ยทำงานเข้ากับคนอื่นไม่ได้เลย นะมีความเป็นตัวตนสูงมาก เวลาคนอื่นแตะนิดแตะหน่อยก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในทีมละ บางคนก็มีความสามารถสูงมากนะครับแต่พูดจาไม่เข้าหูใครสักคนเลยก็มี บางคนฝีมือดีเก่งนะครับแต่ยึดความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่พูดง่ายๆคืออีโก้สูงมากไม่ฟังใครในทีมใครจะแตะจะนิดจะหน่อยก็มีปัญหากันโดยตลอดเวลาโดยอาศัยอีโก้ของตัวเองเนี่ยเข้าข่มคนอื่นซึ่งทำให้ความขัดแย้งในทีมก็เกิดขึ้น หลายคนมีฝีมือเก่งกาจแต่ไม่ฟังคนอื่นก็มีนะฮะคือปฏิเสธความคิดเห็นของคนอื่นทั้งหมดมองว่าคนอื่นผิดมองว่าทีมงานทุกคนที่คิดไม่เหมือนตนเองเนี่ยคือผิดหมด หรือบางครั้งเรารับตำแหน่งผู้จัดการเข้ามาเป็นผู้จัดการที่ผ่านงานที่เรียกว่า มีประสบการณ์ในการทำงานโดยตรงเลยนะครับคิดว่าผลงานดีแน่นอนแต่กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะบริหารจัดการลูกน้องของตัวเองได้ นี่เป็นตัวอย่างแค่เล็กๆนะครับซึ่งในยุคนี้ ผมเชื่อว่า HR หลายคนรวมถึงผู้บริหารหลายคนเนี่ยเราจะเห็นพฤติกรรมเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเยอะมากกับกลุ่มบางคนเท่านั้นคือผมไม่ได้บอกทุกคนนะครับหลายคนเนี่ยมองเฉพาะองค์ความรู้ของเด็กคนนั้นของพนักงานหรือผู้สมัครคนนั้นแต่เพียงอย่างเดียวมองประสบการณ์แต่ไม่ได้มองลึกๆไปว่า เรื่องของ core behavior ของเขาอะครับพฤติกรรมหลักของเขาเป็นอย่างไรมันก็เลยเกิดปัญหาตามมาว่าเอ๊ะทำไมเรารับเข้ามาแล้วมันแทนที่จะทำให้ทีมเวิร์กมันฉลุยแต่กลับกลายเป็นว่ารับเข้ามาเป็นตัวบ่อนทำลายทีมเวิร์กไปซะอีกเด็กบางคนความอดทนก็ไม่มีเลยต่ำมากนะครับมีแต่ความรักสบายคิดแต่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สบายแต่อยากได้เงินเดือนเยอะๆคือความคิดเดี๋ยวนี้มันสิ่งเหล่านี้มันซ่อนอยู่กับคนซึ่งถ้าเราไม่มีวิธีการที่จะดึงมันออกมาให้เราเห็นเนี่ยแล้วเราก็ไปพิจารณาจากใบเกรดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแต่เพียงอย่างเดียวมันอาจจะทำให้เราได้คนที่ไม่เหมาะสมกับองค์กรเข้ามาทำงานก็ได้แล้วพอเราได้คนที่ไม่เหมาะสมเนี่ยคราวนี้แหละปัญหาจะตามมาอีกเป็นขบวนนะครับ ดังนั้นก็เลยอยากแนะนำว่าในช่วงนี้หลายๆองค์กรเริ่มสรรหาคัดเลือกพนักงานใหม่กันเต็มไปหมดเลยเพราะว่า รู้แล้วว่าตอนนี้เศรษฐกิจหลายๆอย่างมันต้องขับเคลื่อนแล้วล่ะหยุดมาไม่ได้แม้ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่าครองชีพสูงแต่มันก็ยังมีหลายธุรกิจที่ขับเคลื่อนตัวเองไปได้อยู่พยายามที่จะ วางแผนเพื่อจะเติบใหญ่ต่อไปเนี่ยซึ่งสุดท้ายเราก็ต้องอาศัยกำลังคนเข้ามาขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความสำเร็จใช่ไหมฮะ ดังนั้นในการหาคนเข้ามาระวังนะครับอย่ามองแค่เพียงองค์ความรู้ความเก่งของเขาแต่หาวิธีการมองให้เห็นถึง perception นะฮะมองให้เห็นถึงทัศนคติของเขาที่มีต่อการทำงาน เราก็อาจจะใช้เวลาในช่วงของการทดลองงานพิจารณาพฤติกรรมความคิดความอ่านของเขาทดลองงานจริงๆเนี่ยมันไม่เห็นผลงานอยู่แล้วนะครับท่านอย่าไปกังวลนะฮะเรื่องว่าเอ้ยทำไมช่วงทดลองงานผลงานไม่ออกเรามองแค่เพียง3เดือนนะครับระยะเวลาทดลองงาน 3-4 เดือนเนี่ยมันไม่เห็นอยู่แล้วผลงานแบบเป็นชิ้นเป็นอันอาจจะเห็นบ้างแต่มันก็ไม่ได้แบบเต็มที่ดังนั้นหลายองค์กรที่พิจารณาแค่เพียงผลลัพธ์แล้วก็ไม่ดูทัศนคติไม่ดูศักยภาพของเด็กเราอาจจะเสียคนเก่งในอนาคตของเราหรือเสียคนที่มีศักยภาพไปก็ได้ ดังนั้นผลงานอาจจะในมุมผมเนี่ยถ้างานที่ต้องอาศัยเวลาในการพัฒนา4เดือนถ้าเรายังมองไม่เห็นผลลัพธ์ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่เราควรจะมองให้เห็นก็คือทัศนคติของเขาความคิด การรับรู้นะครับรวมทั้งการทำงานกับคนอื่นรวมถึงศักยภาพในการคิดแก้ไขปัญหาหรือมองไปข้างหน้าวางแผนงานต่างๆเนี่ยว่าเด็กคนนี้มีไหมผู้สมัครท่านนี้มีหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยผมว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นพื้นฐานที่จะต่อยอดไปได้คือไม่ใช่มองแต่ผลงานแต่สุดท้ายแล้วไอ้คนนี้ก็ยังทำงานกับคนอื่นไม่ได้ นะทะเลาะกับคนอื่นไปหมดเลยแล้วเรามานั่งคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะมาพัฒนาไอ้วิธีการหรือพฤติกรรมเหล่านี้ในอนาคตก็ได้ ผมกลับมองว่าพฤติกรรมเนี่ยพัฒนายากมากนะครับมันไม่เหมือนกับคนที่อาจจะความรู้ยังไม่เต็มแต่ถ้าพฤติกรรมดีทัศนคติดีคนคนนี้พัฒนาได้ง่ายกว่าอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเจอมากับการบริหารทรัพยากรบุคคลมาเกือบ30 ปีนะครับดังนั้นก็อยากจะฝากประเด็นวันนี้ไว้ว่าถ้าเราต้องการที่จะหาคนเข้ามา ถ้าเป็นไปได้อะก็คือได้ทั้งคนเก่งแล้วก็คนที่มีพฤติกรรมที่ดีเหมาะสมเนี่ยอันนี้เรียกว่าสุดยอดแล้วล่ะแต่ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆในมุมผมเนี่ยก็อาจจะต้องมองในมุมทัศนคติพฤติกรรมที่มันสอดคล้องกับ core value ขององค์กรเป็นน้ำหนักหลักก่อนหลังจากนั้นถึงจะมาดูว่าด้วยความรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาพอที่จะพัฒนาต่อได้ไหมเพราะผมเชื่อว่าคนเราพัฒนาได้อยู่แล้วขอให้เพียงใจเขาเปิด willing มีครับมีความเต็มใจที่อยากจะทำอยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยส่วนเรื่องความรู้หมดเดี๋ยวมันเติมกันได้นะครับผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมในการคัดเลือกคนในยุคนี้นะครับก็ฝากประเด็นวันนี้เป็นไอเดียแล้วกันหลายท่านอาจจะต้องเอากลับไปคิดกลั่นกรองอีกทีนึงเพื่อปรับมาเป็นระบบการสรรหาคัดเลือกของเรานะฮะโอเคนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ